นิทานเรื่อง น้ำตาแห่งความหวัง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมะลิ เธอแต่งงานกับชายหนุ่มชื่อชาติ ทั้งคู่รักกันมาก แม้จะยากจนแต่ก็มีความสุขดี อยู่มาวันหนึ่ง มะลิตั้งท้อง ทั้งคู่ต่างก็ดีใจ ชาติตั้งใจทำงานหนักเพื่อเก็บเงินไว้ใช้ตอนลูกเกิด แต่โชคชะตาก็เล่นตลก วันที่มะลิท้องได้เจ็ดเดือน ชาติประสบอุบัติเหตุขณะทำงาน เขาเสียชีวิตในวันนั้นเอง มะลิเสียใจมาก แทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ก็ต้องสู้เพื่อลูกในท้อง แม่จะเข้มแข็ง แม่จะมีชีวิตอยู่เพื่อลูก มะลิพูดกับตัวเองทุกคืน พลางลูบท้องที่กำลังตั้งครรภ์ สองเดือนต่อมา มะลิคลอดลูกสาวตัวน้อย เธอตั้งชื่อว่าแก้ว ตามที่ชาติเคยบอกไว้ แก้วเป็นเด็กน่ารัก แข็งแรง หน้าตาเหมือนพ่อราวกับรูปปั้น มะลิรักลูกสาวมาก เธอสัญญากับตัวเองว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดี แต่การเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ใช่เรื่องง่าย มะลิต้องทำงานหลายอย่างเพื่อหาเงิน ตอนกลางวันรับจ้างทำความสะอาดบ้าน ตอนเย็นขายของที่ตลาด กลางคืนรับจ้างเย็บผ้า บางคืนเธอก็แอบร้องไห้เงียบๆ เพราะคิดถึงสามี แต่พอได้เห็นหน้าลูกก็มีกำลังใจขึ้นมาทันที เวลาผ่านไป แก้วเติบโตเป็นเด็กน่ารัก เรียนเก่งและมีน้ำใจ เธอมักจะช่วยแม่ทำงานบ้านเสมอ แม้จะเหนื่อย แต่มะลิก็มีความสุขที่เห็นลูกเติบโตเป็นคนดี เธอเก็บหอมรอมริบส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆ อดข้าวเพื่อซื้อหนังสือให้ลูกอ่าน แม่คะ ทำไมแม่ไม่กินข้าวล่ะ แม่ไม่หิวจ้ะ ลูกกินเยอะๆนะ จะได้แข็งแรง มะลิตอบทั้งที่ตัวเองก็หิวไม่แพ้กัน แก้วเรียนจบชั้นมัธยมด้วยคะแนนดีเยี่ยม ได้ทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ มะลิดีใจมาก แต่ก็แอบเป็นห่วง เพราะไม่เคยห่างลูกเลย แต่เธอรู้ดีว่านี่คือโอกาสที่ดีของลูก แม่จะส่งเสียลูกเรียนให้จบ มะลิสัญญา แม้จะไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหน เพื่อหาเงินส่งลูกเรียน มะลิต้องกู้เงินนอกระบบ ทำงานหนักขึ้นไปอีก บางวันทำงานถึงสามงาน นอนวันละไม่กี่ชั่วโมง จนร่างกายทรุดโทรม แต่เธอไม่เคยบ่นให้ลูกฟัง ส่งเงินให้ลูกตรงเวลาเสมอ คืนหนึ่ง หลังจากทำงานหนัก มะลิล้มป่วยด้วยโรคหัวใจ แต่เธอก็ไม่ยอมบอกลูก กลัวลูกจะเป็นห่วงและเสียการเรียน เธอแอบไปหาหมอคนเดียว กินยาเงียบๆ และยังคงทำงานต่อไป วันที่แก้วเรียนจบปริญญา มะลิภูมิใจมาก เธอใส่ชุดที่เก็บเงินซื้อไว้นาน เดินทางไปร่วมงานรับปริญญาของลูก แม้จะป่วยหนัก แต่เธอก็ฝืนไป อยากเห็นลูกในชุดครุยด้วยตาตัวเอง แม่คะ หนูได้งานแล้ว เงินเดือนดีมากเลย หนูจะพาแม่มาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพนะคะ แก้วโทรมาบอกหลังเรียนจบไม่นาน มะลิดีใจมาก แต่ร่างกายของเธอทรุดหนักลงเรื่อยๆ วันที่แก้วมารับไปอยู่ด้วยกัน มะลิถึงยอมเล่าความจริงเรื่องการป่วยให้ลูกฟัง แก้วร้องไห้หนักมาก รีบพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลดีๆ แต่โรคก็ลุกลามมากแล้ว หมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วน แก้วดูแลแม่อย่างดี ใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มีเพื่อรักษาแม่ แม่ขอโทษนะลูก ที่ไม่บอกความจริงเรื่องป่วย มะลิพูดเบาๆบนเตียงผู้ป่วย แม่ไม่ต้องขอโทษ หนูตั้งหากที่ต้องขอโทษ ที่ไม่รู้เลยว่าแม่ลำบากขนาดนี้ แก้วกอดแม่พลางร้องไห้ แม้จะผ่าตัดสำเร็จ แต่มะลิก็ต้องพักฟื้นเป็นเวลานาน แก้วลาออกจากงานมาดูแลแม่เต็มเวลา เธอเปิดร้านขายอาหารเล็กๆใกล้บ้าน เพื่อจะได้ดูแลแม่ไปด้วย ลูกไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ หนูอยากดูแลแม่บ้าง เหมือนที่แม่ดูแลหนูมาตลอด แก้วตอบพร้อมรอยยิ้ม ทุกวันนี้แม้มะลิจะไม่แข็งแรงเหมือนก่อน แต่เธอก็มีความสุขที่ได้อยู่กับลูก เห็นลูกประสบความสำเร็จและเป็นคนดี ส่วนแก้วก็ภูมิใจที่ได้ตอบแทนบุญคุณแม่ แม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆ เมื่อเทียบกับที่แม่ทำให้ นิทานเรื่อง ดอกไม้ของพ่อ ที่หมู่บ้านชายทะเลแห่งหนึ่ง มีพ่อม่ายคนหนึ่งชื่อลุงเทียน อาศัยอยู่กับลูกสาวคนเดียวชื่อกุหลาบ ภรรยาของลุงเทียนเสียชีวิตตั้งแต่กุหลาบอายุได้เพียงสองขวบ ลุงเทียนรับหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูกสาว เขาเป็นชาวประมงที่ขยันขันแข็ง ทุกวันจะออกเรือตั้งแต่ตีสี่และกลับมาช่วงบ่าย บ้านของลุงเทียนเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆริมทะเล แต่มีสิ่งที่โดดเด่นคือสวนดอกไม้ที่สวยงาม ลุงเทียนปลูกดอกไม้หลากหลายชนิด ทั้งดอกรัก ดอกชบา ดอกบานชื่น และที่พิเศษที่สุดคือ ดอกกุหลาบหลากสีที่เขาปลูกให้ลูกสาว ทำไมพ่อถึงชอบปลูกดอกไม้จังเลยคะ กุหลาบถามพ่อวันหนึ่งตอนอายุเจ็ดขวบ เพราะดอกไม้ทำให้พ่อนึกถึงแม่ของลูก แม่ชอบดอกไม้มาก โดยเฉพาะดอกกุหลาบ ท่านถึงได้ตั้งชื่อลูกว่ากุหลาบไงล่ะ ลุงเทียนตอบพลางลูบหัวลูกสาว ทุกเช้าก่อนออกทะเล ลุงเทียนจะเด็ดดอกไม้สดๆมาปักแจกันให้ลูกสาว บางวันเป็นดอกรัก บางวันเป็นดอกชบา แต่ทุกวันพระจะต้องเป็นดอกกุหลาบเสมอ กุหลาบจะตื่นมาพบดอกไม้สวยๆ พร้อมจดหมายสั้นๆจากพ่อทุกวัน แม้จะยากจน แต่ลุงเทียนก็พยายามส่งลูกเรียนหนังสือ เขาเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อการศึกษาของลูก กุหลาบเป็นเด็กฉลาด เรียนเก่ง และมักจะได้ที่หนึ่งในห้องเสมอ ทำให้ลุงเทียนภูมิใจมาก ลุงเทียนมักพูดเสมอว่า พ่อจะทำทุกอย่างให้ลูกได้เรียนสูงๆ พ่ออยากให้ลูกมีอนาคตที่ดี ไม่ต้องมาลำบากเหมือนพ่อ วันหนึ่ง ขณะที่กุหลาบอายุ สิบสอง ปี เธอได้ทุนเรียนดีไปเรียนที่โรงเรียนประจำในตัวเมือง เป็นโอกาสที่ดีมาก แต่ก็หมายความว่าเธอจะต้องจากพ่อไป ลุงเทียนใจหาย แต่ก็ดีใจที่ลูกมีโอกาสดีๆ ลูกไม่ต้องห่วงพ่อนะ พ่อจะปลูกดอกไม้รอลูกกลับมาเยี่ยมบ้าน ลุงเทียนบอกวันที่ส่งลูกสาวขึ้นรถ วันเวลาที่เปลี่ยนไป ชีวิตในโรงเรียนประจำเปิดโลกใหม่ให้กุหลาบ เธอได้เพื่อนใหม่จากครอบครัวที่มีฐานะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากมาย แต่บางครั้ง เธอก็รู้สึกอายที่พ่อเป็นแค่ชาวประมง เวลาเพื่อนๆคุยกันเรื่องพ่อแม่ที่เป็นหมอ วิศวกร หรือนักธุรกิจ เธอก็มักจะนิ่งเงียบ ไม่สนทนากับเพื่อนๆต่อ ช่วงแรก กุหลาบยังกลับบ้านทุกปิดเทอม แต่พอขึ้นชั้นมัธยมปลาย เธอเริ่มอ้างว่า ต้องเรียนพิเศษ ต้องทำกิจกรรม กลับบ้านน้อยลง จดหมายที่เคยเขียนหาพ่อทุกอาทิตย์ ก็กลายเป็นเดือนละครั้ง แล้วก็นานๆครั้ง ลุงเทียนคิดถึงลูกมาก แต่ก็ไม่อยากรบกวนการเรียนของลูก เขายังคงปลูกดอกไม้ และส่งรูปดอกไม้ในสวนไปให้ลูกดูเป็นประจำ หวังว่าลูกจะคิดถึงบ้านบ้าง แต่กุหลาบมักจะตอบกลับเพียงสั้นๆว่า ขอบคุณค่ะพ่อ หนูยุ่งมากเลย วันที่กุหลาบสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ลุงเทียนดีใจมาก อยากไปร่วมงานแนะแนวที่มหาวิทยาลัย แต่กุหลาบกลับบอกว่า ไม่ต้องมา หนูไปกับเพื่อนๆดีกว่าค่ะ พ่อก็อยู่บ้านไปเถอะ เดี๋ยวเปลืองเงินค่าเดินทาง เธอบอกทางโทรศัพท์ ลุงเทียนเสียใจมาก แต่ก็เข้าใจ เขายิ่งทำงานหนักขึ้นเพื่อส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัย ออกทะเลแม้วันที่คลื่นลมแรง บางครั้งป่วยก็ไม่ยอมพัก กลัวจะหาเงินไม่พอส่งให้ลูก กุหลาบเรียนคณะบริหารธุรกิจ เธอเริ่มคบหากับเพื่อนที่ฐานะดี ใช้ชีวิตหรูหรา และพยายามซ่อนความจริงเรื่องที่พ่อเป็นชาวประมง เธอแทบไม่เคยกลับบ้านเลย อ้างว่าต้องฝึกงาน ต้องทำโปรเจกต์ แม้แต่ช่วงปิดเทอม วันหนึ่ง กุหลาบได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบ้านที่หมู่บ้าน บอกว่าพ่อของเธอป่วยหนัก เป็นปอดอักเสบจากการทำงานหนักกลางฝน กุหลาบรีบกลับบ้านทันที เมื่อถึงบ้าน เธอแทบจำบ้านของตัวเองไม่ได้ สวนดอกไม้ที่เคยสวยงามดูรกร้าง มีแต่วัชพืช เหลือแค่กอกุหลาบที่พ่อดูแล แม้จะป่วยหนัก พ่อก็ยังพยายามรดน้ำต้นกุหลาบทุกวัน พ่อขอโทษนะลูก สวนดอกไม้ไม่สวยเหมือนเดิมแล้ว พ่อดูแลไม่ไหว ลุงเทียนพูดพร้อมเสียงแหบพร่า พ่อคะ หนูต่างหากที่ต้องขอโทษ หนูเป็นลูกที่แย่มาก ทิ้งพ่อไว้คนเดียว กุหลาบกอดพ่อพร้อมร้องไห้ กุหลาบพาพ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลจังหวัด แต่อาการของพ่อก็ทรุดลงเรื่อยๆ คืนสุดท้าย ลุงเทียนเรียกลูกสาวมาใกล้ๆ พ่อมีอะไรจะให้ลูก เขาพูดพลางยื่นซองจดหมายเก่าๆให้ ในซองมีจดหมายที่พ่อเขียนถึงเธอทุกวัน ตั้งแต่วันที่เธอไปเรียนที่โรงเรียนประจำ แต่ไม่เคยส่งไป เพราะกลัวจะรบกวนการเรียนของลูก แต่ละฉบับเล่าเรื่องดอกไม้ที่บาน เล่าความคิดถึง และความภูมิใจที่มีต่อลูกสาว พ่อดีใจที่ลูกประสบความสำเร็จ พ่อภูมิใจในตัวลูกเสมอ เหมือนดอกกุหลาบที่พ่อปลูก มันค่อยๆเติบโตและบานสวยสะพรั่ง ลุงเทียนพูดพร้อมรอยยิ้มอ่อนแรง ลุงเทียนจากไปอย่างสงบในคืนนั้น กุหลาบเสียใจมาก เธอลาออกจากงานที่กรุงเทพ กลับมาอยู่ที่บ้าน ฟื้นฟูสวนดอกไม้ของพ่อ และเปิดร้านขายต้นไม้เล็กๆ ทุกเช้า เธอจะเด็ดดอกไม้สดๆมาวางไว้ที่รูปพ่อ เหมือนที่พ่อเคยทำให้เธอ และเขียนจดหมายเล่าเรื่องราวในแต่ละวันให้พ่อ เธอเข้าใจแล้วว่า ความรักของพ่อนั้นเหมือนดอกไม้ที่เขาปลูก เติบโตช้าๆ ต้องดูแลด้วยความอดทน ผลก็คือ งดงามเสมอแม้ในยามที่โลกมืดมน